สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องของฉัน สาวอุบลอยู่ต่างแดน อยู่ออสเตรเลียเด้อพี่น้องตอนนี้อยู่โกโคด เห็นภาพสวยๆงามๆกันเลยสิถ่ายวิดีโอส่งให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพุ่น เบิ่งทั้งฟังพี่พุ่นน่ะน้ำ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  น้ำ พุ่นน่ะน้ำพี่น้อง อยากให้พาเบิ่งน้ำแล้วก็สิพามาเบิ่งนี่ทะเลล้วนๆนะพี่น้อง ทะเลล้วนๆนะคะ This one Southport ฮะนี่
Yep.
อ๋อ เพิ่นฮ้องว่า Southport ฮะนี่ข้อยว่าโกโคดก็จบนะพี่น้องเนาะเมืองไทยคือสิบ่ฮู้ดอกว่าหม่องนั่นหม่องนี่ถ้าเจ้าเขามาเบิ่งข้อย แต่ว่าถ้าคนอยู่นี่เบิ่งนั่นก็คือ Southport เด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย งามๆสวยๆงามๆเห็นหมดอโลด ทั้งปุ่นกับปุ่นเรือเรือ เรือเรือค่ะเรือเรือนะคะ ไปทั้งพีกะตึกค่ะตึก ตึกตึกตึก ตึกใหญ่ดี อีหยังถ้าเฮาสิอันนั้น มีแต่ตึกแล้วพี่น้องพุ่น เบิ่งเอา ตึก ทุก อุ้ย โอ้ บ่ไหว I don't know why they want to dry like that honey.
Mm.
ตึกพี่น้องตึก เบิ่งเอาขอบถนนขอบถนน เป็นตึกนี่ขอบถนนเด้อ ก็ถ่ายจากขอบถนนดอกพี่น้อง มันเป็นตึก ตั้งฟังพี่ก็น้ำค่ะ ฟังต่ำ น้ำผ่านมานี่ล่ะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาอยู่นี่น้ำก็ได้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือภูเก็ตพัทยา You think like พัทยา or ภูเก็ต it Gold Coast นะคะนี่
Oh, both.
Both อันสิว่าภูเก็ตก็ได้ สิว่าพัทยาก็ว่าได้นะพี่น้อง อันข่อยดำ มองได้มันใหญ่แต่นี่ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าพี่น้อง ก็เลย เห็นแล้วก็เลยอยากสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ข่อยบ่ค่อยได้ถ่ายทั้งพี่น้องข่อยก็ถ่ายอยู่แถวลานเฮียนข่อยเนี่ยไปจั่งซี้นะ แต่อันนี้ข่อยก็ อยากสิถ่ายให้เบิ่งหลายกว่า ถ้าได้ออกมาข้างนอกก็สิได้เห็นหลายแรงหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่บ้านก็เห็นหน่อยๆก็เห็นแต่ข่อยอยู่กับสวนกับเฮียนกับซ่าน ถ้าออกมาข้างนอกก็เห็นกว้างขวางกว้างสินะพี่น้อง กว้างขวางกว่า พ่อใหญ่สิพามาไปทางอัน ทางแม่น้ำพี่น้องทางแม่น้ำ You want to eat somewhere here, honey?
Oh, I see.
I don't know. Up to you what.
You know where we are?
I know.
Where?
Beach. <laughs>
No, Sierra de Mirage is just up here. We won't go there.
No, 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 I can't eat a lot. Spend money too much. Yeah, I have a buy that, go that, honey.
Yeah.
Careful that one.
Yeah, well, see what happens.
น้ำพี่น้อง น้ำทะเลนะคะ สวยบ่ เห็นบ่ น้ำเทิงน้ำเทิงคนมาตกปลาตกเบ็ดไปเนาะ มันก็มีความสุขเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแนวนั้นก็มีความสุข เพิ่นพากันไปเฮ็ดไป เพิ่นก็คนขี่รถถีบ มีคือกันล่ะกับบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ขี่รถทงรถถีบผ่านไป เพิ่นก็พาลูกพาเต้าเพิ่นไป เห็นบ่ พาลูกพาเต้าเพิ่นไปเนาะพี่น้อง เนี่ย สองคนผัวเมียก็ขี่จักรยานเด้ ถีบจักรยานไปเสยแหละพี่น้อง พุ้น เห็นบ่ ตึก เห็นตึก เห็นหยังบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นเรือเต็มไปหมด ทั้งเรือน้อย เรือใหญ่ เรือยอชต์ เรือสารพัดเรือ เบิ่งติล่ะ พุ้น เต็มไปหมด ข้อยถ่ายทั้งข้างพี่น้อง ข้อยถ่ายทั้งข้าง <coughs> โอ้ย โทษหลายๆ ข้อยถ่ายทั้งข้างเด้อนี่เด้อ เพราะว่าถ้าข้อยถ่ายทั้งพี้มันก็สิเห็นแต่อีหยังบ่ฮู้ มันก็สิบ่เห็นนั่นเห็นนี่เนาะ ก็ถ่ายทั้งข้างไป ถ่ายข้างๆ ไปนะคะ เดี๋ยวก็เห็นโน่นเห็นนี่หลายๆ อย่าง น้ำทะลอกน้ำทะเล มาทั้งพี้ <coughs> ว่าโทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย มันคันคอนี่ล่ะค่ะ บ่มีหยังดอก คันคอ อ้าว บัดนี้มาทางฝั่งพี้อะ บ่ทันได้เซาเด้ มาทางฝั่งพี้ก่อน แต่มีแต่ทะเลทั้งนั้น คนก็ย่างกำลังกายแบบซุปเปอร์ทู
Oh, thank you.
<coughs> อันนี้พ่อใหญ่
Fish and chips.
Yeah.
All right.
Fish and chip inside there.
Yeah, no, up here.
No.
Mariners Cove, it's here.
Yeah.
It's just here.
<coughs>
That do?
Yep.
It says fish and chips down there.
โอเค ล่ะพี่น้อง สิเข้ามานี่ พ่อใหญ่สิพามากินข้าวกัน โอ้ย คันคอพี่น้อง <coughs> คันคอ โทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิได้เอาไว้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย see you bye.